นิทานชาดกเป็นสมบัติล้ำค่าของชาวพุทธ นิทานชาดกไม่ใช่เรื่องที่แต่งขึ้นเพื่อสอนคุณธรรม แต่นิทานชาดกคือเรื่องในอดีตชาติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์ทรงแสดงแก่พระภิกษุในโอกาสต่างๆ เพื่อเป็นแบบแผนในการทำความดี หลักธรรมที่ได้จากการรับชมและรับฟังนิทานชาดกนี้ สามารถนำไปใช้ให้เป็นคุณประโยชน์ในการดำเนินชีวิตของตนเองและผู้อื่น ชาดกห้าร้อยชาติ มิตตวินทุกะชาดก ครั้งหนึ่งเมื่อสมเด็จพระพุทธศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าเทศนาข้อตัณหาอันเป็นสิ่งกว้างขวางไร้ขอบเขตจำกัดณพระเชตวันมหาวิหารในนครหลวงแห่งมคธรัฐ พุทธวจนะในพระธรรมบทนี้ได้รับการจดจำต่อๆกันว่าชนเหล่าใดมากำหนัดยินดีตัณหานั้นชนเหล่านั้นก็เช่นผู้ทูลจักกรดไว้ กาลครั้งนั้นพระพุทธองค์ทรงเทศนาโปรดภิกษุทั้งหลายด้วยการปรารภกับภิกษุผู้ตกในห้วงทุกข์มิได้หลุดพ้นไปได้รูปหนึ่ง พระพุทธองค์ทรงรำลึกอดีตชาติของภิกษุนี้ด้วยบุพเพนิวาสานุสติญาณอันบังเกิดมาแต่ครั้งทรงมีสัมโพธิญาณตรัสรู้เป็นพระพุทธศาสดา พุทธานุภาพนั้นรู้แจ้งทั่วไตรภพ พระองค์จึงปรารภมิตตวินทุกะชาดกขึ้นว่า อดีตชาติอันไกลไปอีกกับหนึ่งในพระพุทธศาสนาเดียวกันนี้ ในครั้งนั้นภิกษุที่ทรงปรารภในบัดนี้ก็เคยเกิดเป็นเถระมีอายุมาก่อน แต่เพราะสพังกรรมอกุศลข้ออิจฉาริษยาในพระอรหันต์องค์หนึ่ง อีกทั้งยังเคยนำภัตตาหารของภิกษุผู้นั้นไปทำลายนับเป็นบาปอันใหญ่หลวง
ฮึมอย่าคิดเลยว่าจะได้ฉัน ทิ้งให้หมดเลยนี่ <laughs>
ต่อมาแม้ภิกษุแก่รูปนี้จะสำนึกผิดเกิดละอายในบาปนั้นจนถึงแก่ตรอมใจตายลงไป แต่บาปกรรมก็มิได้ยกเว้นโทษให้ ชาติภพต่อมาภิกษุผู้นี้จึงมิได้เกิดเป็นมนุษย์อีก
โอ้ช่างเศร้าใจแท้ เราไม่น่าเกิดความอิจฉาริษยาเลย ที่ผ่านมาเราทำกรรมชั่วไว้ตั้งมากมาย เศร้าใจจริงๆ
ในภพต่อมาภิกษุรูปนี้ได้ถือชาติเป็นเดรัจฉานตระกูลสุนัขจรจัดไม่มีใครเลี้ยงดูต้องอดอยากหิวโหยตั้งแต่เกิดจนชราตกนรกหมกไหม้แล้วเกิดใหม่ก็ยังได้เป็นสุนัขเช่นเดิม ถึงกระทั่งชาติภพสุดท้ายภิกษุผู้อยู่ในบาปกรรมแต่อดีตก็ต้องสิ้นอายุขัยในกรรมด้วยร่างสุนัขขาดอาหาร เมื่อได้กำเนิดใหม่ในชาติต่อมาจึงได้เป็นมนุษย์ แต่เศษกรรมก็ยังบันดาลให้เกิดในบ้านยาจกยากจนจันทานสองผัวเมียกำเนิดครั้งนี้เด็กน้อยได้ชื่อว่ามิตตวินทุกะ
น้องหญิงกินเยอะๆนะจ๊ะ
พี่ก็กินบ้างสิจ๊ะ ป้อนน้องจนหมดแล้วพี่จะกินอะไรล่ะ
ไม่เป็นไรหรอกจ้าพี่ยังไม่หิวพี่ทนได้
และแล้วเมื่อเวลาที่เด็กน้อยได้อายุสิบขวบวิถีแห่งกรรมก็เริ่มเข้ามากำหนดชีวิต มิตตวินทุกะถูกพ่อแม่ขับออกจากกระท่อมให้ออกไปเผชิญโชคเลี้ยงตนเอง
เจ้าออกไปอยู่ข้างนอกซะเถอะพ่อกับแม่จนปัญญาที่จะเลี้ยงดูเจ้าแล้ว
พ่อจ๋าแม่จ๋าข้าลาแล้วนะ
ดูแลตัวเองดีๆนะลูก
เด็กน้อยเร่ร่อนหากินเลี้ยงปากท้องจนเติบใหญ่เป็นหนุ่มฉกรรจ์ เขารับจ้างเป็นกะลาสีบนเรือสินค้าซึ่งจะข้ามมหาสมุทรไปสู่อาณาจักรสุวรรณภูมิการเวลานั่นเองคือกำหนดแห่งชีวิตผจญภัยอีกครั้งของมิตตวินทุกะ
อ้าวออกเรือเดินทางได้
และแล้วเจ็ดวันในมหาสมุทรก็เป็นเจ็ดวันอันทุกข์ทรมานของพ่อค้าและลูกเรือทุกคน พวกเขาต้องเจอกับคลื่นลมและพายุรุนแรงไม่เคยว่างเว้น
โอ้ยคลื่นลมแรงอีกแล้วพวกเราระวังข้าวของในเรือด้วยนะ
ข้าฉลนแล้วโอ๊ยทำไมลมแรงอย่างนี้เนี่ยโอ้โอ้
อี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 เคราะห์ร้ายจริงๆเลยครั้งเนี้ยออกเรือเจอแต่ลมกับพายุ พายุใหญ่ทั้งนั้นด้วย จะรอดไหมเรา
แม้ถึงเวลาฟ้าสดใสไร้พายุพัดสินค้าข้าวของมีค่าก็กระจัดกระจายปลิวลงทะเลไปแทบสิ้นสำเภา
โอ้ยตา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 ยข้าวของปลิวลงทะเลหมดเฮ้ยมาช่วยกันจับไว้เร็ว
เฮ้ยใครจะไปช่วยได้ล่ะท่านแค่ตัวเองยังเอาตัวไม่ค่อยจะรอดเลย
เอ๊ะ มันต้องมีตัวกาลกินีอยู่บนเรือนี้แน่ๆเลยอ่ะเรือถึงได้เจอพายุร้ายแรงเช่นนี้
<laughs> และแล้ววิบากกรรมอันตามมาแต่ชาติก่อนก็ส่งผลบนสำเภาอีกหน เหล่าลูกเรือต่างโทษว่าเป็นความผิดของมิตตวินทุกะ
ต้องเป็นเพราะมันนี่แหละ ครั้งก่อนๆนะพวกเราไม่เห็นจะต้องเจอกับพายุเช่นนี้เลย
ใช่ใช่ใช่ข้าก็ว่าเป็นเพราะมิตรพินทุกะเนี่ยแหละ
เพราะเจ้าคนเดียวที่ทำให้พวกเราทั้งหมดต้องเจอกับเคราะห์ร้ายอย่างเนี้ยลงไปเดี๋ยวนี้เลยนะเฮ้ยหากเจ้าอยู่บนเรือพวกเราต้องเจอกับภัยพิบัติร้ายแรงกว่านี้แน่ๆออกไปแล้วลงไป มาโทษเราอย่างนี้ได้ยังไง ท่านเอาอะไรมากล่าวหาว่าเราเป็นต้นเหตุ
ไม่ต้องมาต่อล้อต่อเถียง เพราะเจ้านั่นแหละ ไปไปลงไป
มิตตวินทุกะถูกลอยแพกลางมหาสมุทรโดยไม่รู้ทิศทาง แม้แต่การกำหนดเวลาที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไปแค่ไหนยังไม่สามารถจะทำได้เลย
ทำไมชีวิตของเราเนี่ยต้องเจอกับเรื่องแบบนี้ด้วย
จนเวลาล่วงเข้าวันที่สามความหวังก็ปรากฏให้เห็นที่เส้นขอบฟ้า
ฮะ เกาะกลางสมุทร โอ้มีปราสาทแก้วแวววาวด้วยเรารอดตายแล้ว
พระท่านว่าคนเรามีกรรมเป็นของตน และกรรมก็ชักพาให้แพน้อยลอยเข้าหาวิมานกลางทะเลนั้นจนได้ ที่นี่เป็นวิมานที่เหล่าสตรีผู้ทำชั่วแล้วสพังกุศลมาจุติอยู่ พระนางคือเวมนิเปรตหรือเปรตนางฟ้ามีชีวิตเสวยสุขเป็นอมตะอยู่ในวิมานนานถึงหนึ่งพุทธทันดรยามเมื่อกรรมบันดาลให้ชายหนุ่มกระเสือกกระสนมาก็พากันยินดี
อุ๊ย มีชายหนุ่มรูปงามลอยแพมาติดที่เกาะแก้วของพวกเราด้วย
ดีใจจังเลยเกาะเนี้ยไม่มีคนมาเยือนตั้งนานแล้ว
พวกเราไปปรนนิบัติชายผู้นั้นกันเถอะ
เปรตนางฟ้าเหล่านั้นจัดการบำเรอเลี้ยงดูมิตตวินทุกะอย่างดีมิให้บกพร่องในทุกสิ่งทุกประการอันสตรีจะมีให้บุรุษได้ แต่ตัวตนของมิตตวินทุกะนั้นเสมือนถูกสาปให้มีจิตโลภด้วยตัณหาครอบงำไว้ไม่รู้จักพอ
ที่นี่คงเป็นประตูดินแดนนางฟ้า วิมานเนี้ยมีสี่นางแสดงว่าวิมานข้างหน้าคงงดงามและก็มีนางฟ้ามากกว่านี้เป็นแน่
นางเวนานิกเปรตนั้นมีชีวิตถูกสาปอยู่แล้วจึงไม่อาจเหนี่ยวรั้งสร้างบาปได้อีกเมื่อชายหนุ่มต้องการเดินทางต่อก็เนรมิตเรือทองให้แล่นไปได้ทุกถิ่นตามประสงค์
เราไปแล้วนะขอบคุณพวกท่านมากที่รับรองเราเป็นอย่างดี
ทำไมชายผู้นี้ถึงอยากจะไปเกาะนี้นักหน้าทั้งๆที่พวกเราก็ดูแลอย่างดีแท้ๆ
เขาคงอยากเจอเกาะที่ให้ความสุขเขาได้มากกว่าที่นี่ละมั้ง
ไม่ช้านาน นาวานิรมิตก็นำมิตตวินทุกะมาส่งยังวิมานนางเวมานิกเปรตที่สอง เป็นวิมานแก้วดุจกันกับเกาะแห่งแรก หากแต่มีนางฟ้าชดใช้กรรมรออยู่มากกว่าถึงสองเท่า คือมีทั้งหมดแปดนาง ซึ่งแต่ละนางล้วนงดงามไม่แตกต่างไปเลย
โอ้ แต่ละนางผิวพรรณผุดผ่องงามแท้ๆ มิเสียแรงที่เราออกจากเกาะแห่งแรก โอ้โห ไม่อยากจะเชื่อเลย
เข้ามาสิท่าน พวกเราจะดูแลรับรองท่านอย่างดี
เมื่อมิตตวินทุกะเสพสุขในตัณหาและเรียกร้องเอาความสำราญทุกสิ่งจนอิ่มเอมใจแล้ว อำนาจปรารถนาอันไม่รู้จักจบสิ้น ก็จักพาให้ต้องอำลานางฟ้าทั้งแปด มุ่งหน้าสู่วิมานที่สาม ซึ่งต้องเดินเรือไกลออกไปทุกที
เกาะที่สามต้องเป็นวิมานที่จะทำให้เรามีความสุขมากมายกว่านี้เป็นแน่
และแล้วชายหนุ่มก็ล่องเรือมาจนพบปราสาทที่สาม ณ ที่นี้เป็นปราสาทเงินมีนางงามอร่ามตารายล้อมให้ความสุขถึงสิบหกสาวงาม
มาทางนี้สิจ๊ะพ่อหนุ่ม พวกเราจะต้อนรับท่านเป็นอย่างดี
มิตตวินทุกะดูจะพรั่งพร้อมความสุขเทียบได้กับราชาผู้ครองนครแล้วแต่อำนาจตัณหาอันนำพาความอยากได้อยากมีไม่รู้จบสิ้น ก็เร่งให้ชายหนุ่มยังอยากแสวงหาและครอบครองสิ่งที่ดีกว่าอยู่เช่นเดิม
หากเราออกเดินทางสู่เกาะข้างหน้าเนี่ย เราคงได้พบกับความสุขที่มากมายกว่านี้แน่ๆ โอ้โห โชคดีแล้วเรา
ในไม่ช้าชายหนุ่มก็เดินทางไปหาเส้นขอบฟ้าอีกจนได้ วิมานที่สี่เป็นวิมานทองมีนางเวมานิกเปรตชดใช้กรรมรออยู่ถึงสามสิบสองนาง เป็นดินแดนสำลักความสุขแบบครบวงจร อย่างที่มนุษย์เดินดินไม่มีวันได้สัมผัส
พ่อหนุ่ม พวกเราทั้งสามสิบสองคนจะดูแลและปฏิบัติท่านเป็นอย่างดีเลย
แต่แล้วมิตตวินทุกะก็ยังโลภไม่ยอมหยุดอยู่ที่ปราสาทแห่งนี้ เขาตั้งใจจะออกเดินทางไปยังปราสาทหลังต่อไป
พ่อหนุ่มจ๊ะ ท่านจะเดินทางไปที่แห่งใดอีก เกาะแห่งนี้เป็นวิมานที่สุดท้ายแล้วนะจ๊ะ ข้างหน้ามีแต่อุทสุนรกเท่านั้น
แม้เหล่านางฟ้าผู้ชดใช้กรรมในปราสาทจะแจ้งว่าที่นี่เป็นวิมานสุดท้ายของเหล่าเวมานิกะเช่นนางแล้ว ความอยากได้ไม่รู้จบของชายหนุ่มกลับทำให้เขาไม่เชื่อและออกเดินทางต่อไป
เกาะข้างหน้าจะต้องทำให้เรามีความสุขมากมายกว่าเกาะแห่งนี้แน่ๆเลย เฮ้อ
เพียงหนึ่งราตรีที่ขอบฟ้าตอนรุ่งอรุณก็ปรากฏเกาะกลางทะเลให้เห็น
นั่นไงล่ะ มีเกาะอยู่ข้างหน้าจริงๆด้วย โอ้
ชายหนุ่มใช้จิตประสงค์สั่งให้นาวานิรมิตบ่ายหน้าเข้าหาเกาะประหลาดนั้นด้วยความเคยได้เคยมีความสุขดังที่ผ่านมา
นี่กระมังหนอ ที่เหล่านางงามบอกว่าเป็นอุทสุทธนรก ที่แท้คงเป็นเมืองชื่ออุทสุทธนคร มั่งคั่งด้วยความสุขอันวิเศษกว่าที่ผ่านๆมา
ชายหนุ่มชะเง้อมองออกไปที่เกาะนั้นเขามองเห็นผู้คนบนเกาะร่ายรำทำฟ้อนกันและขับร้องกันอย่างสนุกสนาน แท้จริงแล้วกำบังตาเขาให้เห็นเช่นนั้นแต่ความจริงก็คือเป็นอุทสุทธนรกสำหรับสัตว์นรกมารับผลกรรม
ช่วยด้วย ช่วยเราด้วย ใครก็ได้ เอาจักรกรดออกจากหัวข้าที โอ้ย โอ้ย
โอ๊ย
โอ้ย
โอ๊ย โอ๊ยทรมานเหลือเกิน โอ๊ย โอ๊ย ทนไม่ไหวแล้ว โอ๊ย โอ๊ย
อุทสุทธนรกแห่งนี้เป็นนรกที่มีกงจักรหมุนผ่าหัวสัตว์นรกทั้งหลายจนได้รับความเจ็บจนทนทรมานทนไม่ไหวสิ้นใจตาย แล้วก็พลันฟื้นแล้วก็ถูกผ่าหัวจนตายอีกเป็นอย่างนั้นอยู่เรื่อยไป สัตว์นรกเหล่านี้จะพ้นกรรมไปก็ต่อเมื่อมีผู้มาขอรับกรรมไปชดใช้ และมิตตวินทุกะคือคนผู้นั้น เขาถูกวาระแห่งกรรมตามมาทันจึงมองเห็นกงจักรอันน่ากลัวเป็นดอกบัววิเศษไป
ดูพวกท่านมีความสุขกันมากมายเลย คงเป็นเพราะดอกบัววิเศษนั่นใช่ไหม ขอให้ข้าพเจ้าใช้มันทำความสุขสนุกสนานให้กับข้าบ้างเถิด
โอ้ได้เลยขอบคุณท่านมากนะที่ช่วยให้เราได้พ้นทุกข์
ฉับพลันที่เขานำมันมาวางเทินบนศีรษะเขาก็พบกับความเจ็บปวดแสนสาหัส
อ๋ออ๋อ โอ้ยโอ้ยอะไรกันเนี่ยอ๋อ เจ็บเจ็บช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยเอามันออกไปทีอ๋อ เจ็บ โอ้ยทรมานเหลือเกิน
<laughs> เวลานั้นมีเทวบุตรโพธิสัตว์ท่องเที่ยวมาในอุทสุทธนรกพบพานกับบาปกรรมของมิตตวินทุกะก็โปรดให้สำนึกบาป อันคนเหล่าใดมากำหนัดยินดีกับตัณหาที่เติมเต็มได้ยากดุจมหาสมุทรก็เสมือนเทิดทูนไว้ซึ่งอำนาจปรารถนา อันตัณหานี้เมื่อบุคคลซ่องเสพย่อมเป็นของกว้างไร้ขอบเขตอยู่เบื้องบน ย่อมแผ่ขยายไปตามความอยากไม่รู้สิ้น เตโหนติจักกทาริโนชนเหล่านั้นเสมือนทูลเอาจักรกรดไว้ ในพุทธกาลสมัยนายมิตตวินทุกะกำเนิดเป็นภิกษุผู้ยังตกห้วงทุกข์อยู่ เทวบุตรโพธิสัตว์เสวยพระชาติเป็นพระพุทธเจ้า